นะครับคนราศีธนูนะครับนะส่งคำถามไม่ได้เลยครับราศีสุดท้ายของ
มาเลย
วันนี้นะครับ
ราศีธนูนะครับ เราชาวราศีธนูเป็นชาวราศีที่เกิดตั้งแต่วันที่ย้ำนะครับ 21 พฤศจิกายนถึง 20 ธันวาคม เรานับแบบอินเตอร์นะครับ ไม่ได้นับเป็นแบบไทยนะครับ ให้ดูใน period นี้นะครับว่าชาวราศีธนูเริ่มต้นปีเนี่ย 2566 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เข้าสู่ปีกระต่ายนะครับตั้งจิตไปพร้อมกันนะ
นะฮะครับ ดร.เทมจะเลือกไพ่ทั้งหมด10ใบนะครับนะฮะชาวราศีธนูส่งกระแสจิตมา นะครับสำหรับเดือนมกราคมปี66คนราศีธนูครับ ได้มาแล้ว10ใบนะครับ
ชาวราศีธนูช่วงเดือนนี้คุณจะคิดเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือการกู้ยืมอะไรบางอย่างคุณอาจจะกู้ยืมซื้อรถหรือซื้อบ้านใช้คำนี้เลยนะ
ครับ
เงินนี้อยู่บนหัวเลย คิดหนักหนักอกหนักใจปวดหัว ไม่รู้จะเอายังไงหมุนเงินไม่ทัน ใช้คำนี้เลยเนี่ยเก็บเงินไม่อยู่อาจารย์มัน relate กันหมดเลยนะเนี่ย
มันต้อง
เก็บเงินไม่อยู่เงินรั่วมากในช่วงนี้
แต่ได้เที่ยวไงได้เที่ยว
แต่ต้องลุยต้องสู้ต้องลุยต้องสู้นิดนึงนะครับแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับคนรักถ้าคนโสดก็จะมีคนที่เข้ามาสำหรับชาวราศีธนูแต่ถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้วก็จะมีอะไร
ครับ ครับ
activity หรือเรื่องราวเกี่ยวกับคนรัก
ความรักดี
อาจจะไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่มีการเดินทางย้ำอีกมีการเดินทางอาจจะหมายถึงอาชีพเซลล์หรือต้องไปนั่นไปนี่ต้องติดต่องานหรือประสานงาน
คนรักเดินทางบ่อย
ใช่ ช่วงนี้คิดเรื่องการเงินปัญหาของคุณเรื่องการเงินเห็นไหมมันก็ relate อีก นะครับช่วงนี้คุณอาจจะต้องลุยงานกันมากขึ้นและมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นได้ คุณอาจจะหัวร้อนนิดนึงนะ ช่วงเดือนนี้ เพราะบางอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามแผนหรือตามเป้า นะครับ
ครับ
มา
ราศีธนูคำถามเป็นยังไงครับ
ราศีธนูคำถามเป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่มีเลยนะฮะ
งั้นเราก็ ลุยให้เขาเลยราศีธนู
อ้าว เจาะลึกไปเลยฮะ
เรื่องโปรเจกต์หรืออะไรกับสิ่งที่คุณคาดหวัง
ครับ
ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณจะสำเร็จไหม
คำถามสุดท้ายเทปนี้เลยนะฮะครับ เอาคำถามใหญ่สุดนะฮะเพราะถ้าโปรเจกต์ดี
ทุกอย่างจะทุก
นะครับทุกอย่างมันก็จะดีหมดครับ
ครบ
เราจะเลือกมา7ใบนะครับสำหรับคนราศีธนูนะฮะ
เอาโชคลาภแถมให้เขาหน่อยอาจารย์เรื่องนั้น
ได้ครับนะครับเอาเรื่องแรกก่อนเป็นเรื่องของโปรเจกต์การงานนะฮะ
โปรเจกต์
เราอยากเห็น Act of Miracle ในตอนโชคลาภเนาะ
ใช่อาจารย์
อยากให้ปิดเทปนั้นสวยๆเนาะ <laughs> แต่อันนี้เอางานมาก่อน
เฮ้ยดีนะอาจารย์ เนี่ย
งานดีมากอ่ะ
ดีทุกอย่างเลย เอาอย่างนี้ไพ่มันขึ้
โอ้ไพ่งานขึ้นทีเดียว
นหมด
5ใบเลยนะ
โปรเจกต์หรืออะไรที่คุณคาดหวังนะผมบอกเลยอะทีละ
สำเร็จหมดเลยนะ
step นะคุณจะได้เจอเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าหรือคนที่เคยดีลงานด้วยคุณต้องมีการเดินทางไปเจรจาเหมือนเซลล์นั่นแหละเป็นผู้ชายที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องด้วยเรื่องงานหรือโปรเจกต์คุณจะได้อะไรแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้สุดท้ายคุณได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยอยู่และการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จและไม่จบไพ่ใบนี้มาอีกแล้วถามเรื่องงานหรือโปรเจกต์ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้น confirm 1,000,000%ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์
เยี่ยม
Act of Wands 99.99% แข่งขันประมูลงานช่วงชิงอะไรก็ตามมักจะไม่ค่อยพลาดอันนี้ผมกล้าฟันธงเพราะไพ่ใบนี้ผมเคยพูดไปแล้ว
บริษัทไหนมีคนราศีธนูอยู่ส่งเขาไปทำงานคนเดียวเลย
ไปเลยช่วงนี้คือจะดีมาก
นะฮะคนเดียวเลยลุยได้สำเร็จหมดทุกอย่าง
อ่ะโชคลาภเงินทองจะปังไหม
โชคลาภเงินทองเลยนะครับควบกัน
ธนูปิดท้าย
นะครับตรงนี้จะเลือกทั้งหมด7 ใบ
ขอให้ Act of Miracle มันขึ้นบ้างแล้วกัน
ขอใบสุดท้ายก่อนปิดเบรก <laughs> ก่อนปิดรายการนะฮะ ดูสิครับว่า Act of Pentacle จะขึ้นให้กับราศีธนูไหมนะฮะ
เงินน่ะ คิดเรื่องเงิน
เงินนะมีไหม
เงินน่ะมีแต่ปัญหาก็เยอะได้อะไรมาฉิวเฉียดแบบต้องรอวินาทีสุดท้ายดูนะคิดเรื่องการเงินเงินน่ะได้มันก็หาได้แหละ
อ่า อ่า
แต่ได้อะไรมาแบบฉิวเฉียดวินาทีสุดท้ายเนี่ยต้องเผื่อใจโอ้โหแบบลุ้นเยี่ยวเหนียวอ่ะอาจารย์ใช้คำนี้แต่รู้ไหมว่ามันก็ยังได้แต่เรื่องเงินเรื่องทองนี่ก็มีปัญหาเยอะมีเรื่องให้คิดการทะเลาะวิวาทเหมือนคนที่พ่ายแพ้แล้วต้องสู้ต่อนี่คือชีวิตคนใช้คำนี้เลย
ครับ ที่ ที่หัวเราะว่าลุ้นจะเยี่ยวเหนียวเนี่ยเพราะจริงๆมันได้ไง
แต่มันแบบต้องมาลุ้นอ่ะ
แต่มันมีอารมณ์อ่ะมันมีอารมณ์เนาะ
มีอารมณ์มันต้องปวดหัววุ่นวายทะเลาะมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ซึ่งกลายเป็นการทะเลาะที่ศูนย์เปล่านะครับเพราะสุดท้ายเงินมันได้
ได้แน่นอน
ดังนั้นอย่าทะเลาะกันเลยครับนะนั่งทำงานกันได้ดี
นะ โอเคยังไงก็อวยพรแล้วกันเนาะช่วงปีใหม่นี้ก็ถือว่าเป็นเทปแบบว่าของเดือนมกราคม 2566 นะครับขอให้ทุกอย่างที่อะไรที่มันไม่ดีขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นเฮงๆปังๆทำอะไรก็ดีๆในปีกระต่ายชาวราศีธนูอยากสมหวังอะไรก็ขอให้ได้ตามหวังแล้วกันอย่าลืมสร้างบุญบารมีเสมอผมจะบอกเสมอว่าคนเราบุญอ่ะมันหมดได้คนเราเก่งอย่างเดียวไม่ได้มันต้องบวกเฮงถ้าเราจะทำอะไรแล้วก็ตามที่เขาบอกว่าทำไมคนนี้ได้อ่ะ เพราะบุญบารมีเขาอ่ะ ได้ นึกออกไหมทั้งนั้นที่เขาไม่ได้เก่งสู้กันกับเราแต่เขาบารมีถึงทุกๆอย่างขึ้นกับดวงชะตาโชคชะตาด้วยเช่นกัน
ครับ
นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card แล้วก็ช่องส่องทะลุฟ้าและถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถดูดวงวิดีโอคอลได้ทางทีมงานก็จะขึ้นนะครับช่องทางติดต่อสามารถทักแอดมินนะครับเพื่อจองคิวนะครับโดยใช้จิตสื่อไม่ใช้วันเดือนปีเกิดถามหาใครเรื่องงานเรื่องความรักธุรกิจถามได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องแบบว่าบอกวันเดือนปีเกิดคนคนนั้นเลยสามารถที่จะให้คำตอบได้ด้วยเช่นกันนะครับไงก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับเทปในวันนี้นะครับอาจารย์บอยและผมก็สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ